สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Marucho Channel วันนี้น้าชาติจะขอนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Safety Onboard ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่สำคัญไหมจริงๆ เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับน้องใหม่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ทำความคุ้นเคย จริงๆแล้วต้องทำความเข้าใจกับมันเป็นอย่างมากเลย ซึ่งเขาจะสอนเขาจะ train เราตั้งแต่วินาทีแรก ซึ่งเขาจะสอนแล้วก็ train เราตั้งแต่วันแรกเลยที่เราขึ้นไปทำงานบนเรือ แต่เชื่อว่าณช่วงนั้นเวลานั้นการ training อาจจะทำให้น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจถึง เขาเรียกว่าถึงข้อกำหนดถึงวิธีการและก็ความสำคัญของแต่ละเนื้อหาได้อย่างจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเอามาพูดให้ฟังว่าไอ้สัญญาณแต่ละสัญญาณ มันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร มันเกิดขึ้นลักษณะไหน แล้วเราต้องทำตัวยังไง กรณีที่เราได้ยินสัญญาณนั้นๆ ซึ่งเรื่องพวกนี้บนเรือถือว่าให้ความสำคัญมาก Safety คือ priority ของทุกบริษัทแน่นอน เพราะว่าการเดินทางทางน้ำน่ะเรือเขาจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้หรือเกิดอะไรก็ช่างฉุกเฉิน ส่วนใหญ่เรืออยู่กลางทะเล ถ้าจะคอยกู้ภัยคอย Coast Guard คอยหน่วยงานมาช่วยเหลือ ดีไม่ดีมันอาจจะไม่ทันการซะละ เพราะฉะนั้นบนเรือก็จะมีการฝึกการซ้อมการทำเรียกว่าทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยตรงนี้ให้อยู่ใน standard และก็มาตรฐานที่สูงสุดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการที่เขาจะทำอย่างนั้นได้ พนักงานทุกคนหรือลูกเรือก็จะต้องให้ความร่วมมือ และก็ต้องมีความพร้อมในการทำงานตรงนั้นด้วย มาดูกันนะ อันนี้ขอพูดแค่สาม สัญญาณใหญ่ๆ ซึ่ง สาม ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ลูกเรือจะต้องทำความเข้าใจคุ้นเคย และต้องสามารถปฏิบัติตามได้ กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราไม่อยากให้เกิดเหตุนะ แต่เราซักซ้อมกันเพื่อว่าถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆนะเราสามารถรับมือกับมันได้อย่างทันท่วงทีนะมาดูกัน สัญญาณที่หนึ่งเลย เขาจะเรียกว่า crew alert crew alert ตัวเนี้ยพนักงานทุกคนที่ขึ้นเรือนะ จะถูก train ถูกบอกถูกสอนว่าไอเนี้ยคือสัญญาณเรียกพนักงานกรณีเหตุฉุกเฉิน ซึ่ง crew alert เนี่ยโดย international เลยจะมีสัญญาณเดียวเลยเหมือนกันเลยนะเขาเรียกว่า continuous ringing of the alarm bells continuous ring ก็คือว่าเสียงมันจะดังต่อเนื่องเลยหนึ่งครั้งยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบ วิ ซึ่งถ้าเราเป็นพนักงานอะเราได้ยิน crew alert หรือไอ้ continuous ringing of the alarm bells ตัวเนี้ย ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอยู่ วางทันที เก็บข้าวเก็บของแบบเร่งด่วน ปิดประตู ล็อกของล็อกนู่นเรียบร้อย ไป report ตาม Crew Alert Position ใน card ของเรา ซึ่งแต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกัน แต่step เดียวคือว่าต่อให้ทำงานอะไรอยู่ ต่อให้กำลังเสิร์ฟลูกค้าอยู่ ถ้า Crew Alert ดังขึ้น แบบไม่ใช่การซ้อมนะ จริงๆแล้วเขาจะมีประกาศทำละเขาเรียกว่า จริงๆแล้วถ้า Crew Alert ดังปุ๊บเขาจะมีประกาศตามมาทันทีเลยว่า อันเนี้ยซ้อมหรือไม่ใช่การซ้อม ถ้าไม่ใช่การซ้อมก็จะมีประกาศตามมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ไม่ว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ ให้หยุดการทำงานนั้นๆ แล้วก็ไปประจำตำแหน่งหน้าที่ที่เราถูกฝึกถูก train มาแน่นอน ทีเนี้ยหลายๆ คนบอกว่าถ้าเกิดกำลังเสิร์ฟอาหารลูกค้าอยู่ล่ะ บาร์กำลังขายเครื่องดื่มอยู่เลยล่ะ ถามว่าต้องหยุดไหม ถ้า crew alert นะ หยุดครับ น้าชาติเคยหยุดมาสองครั้งแล้วด้วย กำลังเสิร์ฟลูกค้าเลย ถ้าบอกว่า crew alert ดัง แล้วไม่มีข้อข้อความว่า this not a drill แล้วถ้ามันไม่มีข้อความบอกว่าอันนี้คือการ training นะ หยุดปิดบาร์ล็อกของแต่ไม่ต้องทำความสะอาดนะ แต่ต้องล็อกประตู เพราะถ้าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดบอกว่ารีบกันซะจนไม่ปิดบาร์เลย ลูกค้าก็ลูกค้าเถอะ ถ้าบาร์เปิดโดยที่ไม่มีพนักงานเนี่ยเสร็จนะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีวิธีการบอกอยู่แล้ว หยุดทำงานก็จริง แต่ต้องเก็บข้าวเก็บของล็อกห้องให้เรียบร้อย เหมือนอย่างบูติกอย่างเงี้ย crew alert ดังจะให้บูติกวิ่งกันไปทำงานโดยที่ไม่ล็อกบูติกโดยที่ไม่ให้ลูกค้าออกจากห้อง อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่หลักการนะ เพราะไม่งั้นของหายแน่นอน เสิร์ฟอาหารอยู่ก็หยุดทุกอย่างหยุดหมด เพราะลูกเรือทุกคนต้องไป standby ไปประจำหน้าที่ของตัวเอง ตามที่ได้ถูกฝึกได้ถูกบอกมา แต่คำว่า crew alert signal เนี่ยยังไม่มีผลอะไรต่อลูกค้านะ คือเราจะมา standby ก่อน เราจะมาเตรียมงานก่อน ลูกเรือก็จะไปเตรียมพวก life boat พนักงานอีกส่วนหนึ่งจะไปเตรียม life raft พนักงานอีกส่วนหนึ่งไปเตรียมพื้นที่ใน Muster Station เพื่อรองรับการอพยพของลูกค้า ซึ่งอันนี้ทุกอย่างจะถูกฝึกถูก train กันมาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ายัง chill ได้อยู่อีกนิดหนึ่ง ถ้า crew alert ดังนะ action นี้ยังไม่ถึงลูกค้านะ เป็นถึงแค่พนักงานทุกคนแค่นั้น แค่ crew alert อันเดียวเนี่ย ทุกอย่างหยุดทันทีเลย ถ้าไม่ใช่การ drill นะ ถ้าไม่ใช่การ training เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินเสียง crew alert ส่วนใหญ่แล้วเชื่อเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีเพื่อนร่วมงานมีหัวหน้างานทำตามที่เขาบอก แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในห้อง crew alert ดังอะเราก็มีหน้าที่นะ ต้อง ไป stand by ตรงจุดที่เป็น crew alert position ของเราทันทีเลย ซึ่งอันเนี้ยเราจะได้ถูกฝึกทุกๆ สอง อาทิตย์ ตั้งแต่วันแรกแล้วก็ทุกๆ สอง อาทิตย์ ทุก ๆ สอง อาทิตย์ แล้วก็มีtraining เป็นครั้งเป็นคราวในทุก ๆ เดือนไป เชื่อว่าพอถึงวันนั้นจริงๆเราจะรู้หน้าที่ของเรา นะ อันนี้สัญญาณแรกนะ Crew alert is continuous ringing of the alarm bells for seven seconds or more อันนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยใน Crew alert station ของเรา เพราะฉะนั้นอ่านศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ อันนี้สัญญาณที่ หนึ่ง มาต่อกันที่สัญญาณที่ สอง จะเรียกว่า G E A หรือ G E S ซึ่งสัญญาณตัวนี้ถ้าแปลงตรงก็ General Emergency Alarm หรือ General Emergency Signal ซึ่ง G E A หรือ G E S เนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่า alert passenger ละก็คือลูกค้า ถ้าลูกค้าได้ยินตัวนี้ อันเนี้ยลูกค้าถึงจะ take action แล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าได้ยินตัวนี้ถึงจะ take action ถึงจะต้องทำอะไรถึงจะต้องไปไหน ย้อนกลับไปที่วันแรกที่ลูกค้าขึ้นเรือ เขาจะได้รับการฝึก training ตรงนี้อย่างน้อยประมาณ สี่สิบห้า นาทีเลยแหละ ในการที่เอาเขามาอยู่ที่จุดรวมพลของเขาหรือเราจะเรียกว่า muster station ลูกค้าทุกคนก่อนเรือออก จะต้องมาประจำการอยู่ที่ muster station เพื่อให้เขารู้ว่าถ้าเกิดได้ยินสัญญาณเนี้ยซึ่งเขากำลังจะได้ยินเนี่ย เขาจะต้องมารวมพลกันอยู่ที่ muster station ซึ่งเขานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วช่องทางการไปยังเขาเรียกว่า ช่องทางในการอพยพไปที่ lifeboat ของเขา เขาจะต้องตามใคร ใครจะเป็นคนนำเขาไปโน่นนี่นั่น ขึ้นที่ไหนอะไรต้องทำตัวยังไง เขาจะถูกสอนหมดในวันแรก ซึ่งลูกค้าทุกคนก็จะต้องเข้ามาทำการ training ตรงนี้ตามกฎหมายของ Maritime Law ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวนี้ใช้วิธีการสแกนเลย ไม่มาไม่ได้ เมื่อก่อนยังมีลักไก่กันบ้างไม่มา ถ้าเกิดว่าจำนวนลูกค้าเยอะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอยู่เดี๋ยวนี้มีการสแกนกันเกิดขึ้น ถ้าไม่มาเรียก เรียกให้มาทำเป็นเรียกว่า special class เลย เพราะเขามองถึงเรื่องความปลอดภัย เกิดไอ้คนที่ไม่มา บางคนพอเกิดเหตุการณ์จริง ๆ แล้วไม่รู้ ซึ่งกฎหมายเขาไม่รองรับตรงนี้อ่าอย่างบางคนมาเที่ยวเรือจนเรียกว่าเป็น วี ไอ พี แล้วอ่ะยังต้อง request ว่ายังไงคุณก็ต้องมา ไม่เกี่ยวว่าคุณเที่ยวประจำยังไงก็ต้องมา อันนี้คือกฎหมายเขาอย่างนี้อ่าไอ้ G A สัญญาณมันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือสากลเลย seven short and one long blast seven short and one long blast ฟังตามเสียงนี้เลย อ่ะนี่คือเสียงสัญญาณของเจ้า Seven Short และก็ One Long Blast พอลูกค้าได้ยินสัญญาณนี้ อันนี้ พอลูกค้าได้ยินสัญญาณนี้ อันนี้ action จะเกิดขึ้นกับลูกค้าและ เขาจะต้องหยิบ life jacket เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูก train ถูกสอนมา มุ่งหน้าไปที่ Muster Station ของเขา แล้วในระหว่างทางที่ก็เดินลงมาจากบันไดโน่นนี่นั่น ก็จะมีพนักงานของลูกเรือแต่ละคนที่เตรียมความพร้อมไว้ใน stage ของ Crew Alert เนี่ยยืนประจำการตามบันไดตามทางตามที่ต่างๆ เพื่อไกด์ลูกค้าให้ไปที่ station ของตัวเองให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งเชื่อว่าณเวลานั้นลิฟต์อาจจะไม่ทำงานหรือ ประมาณนี้เขาเลยต้องมีพนักงานอยู่ทุกจุดที่ลูกค้าจะเดินลงมาตามบันไดต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นการวางแผนเป็นการซักซ้อมกันล่วงหน้า แต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำจริงๆสักทีเลย แต่มีการ muster แล้วหรือยังมีอันนี้เห็นมาสองครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือการซักซ้อมเพื่อความปลอดภัยเฉยๆนะ เราซักซ้อมเพื่อความมั่นใจนะ อันนี้คือ stage ที่สองเนี่ยลูกค้าจะเริ่ม action ละ stage ที่หนึ่งก็คือ crew alert crew alert ชื่อมันตรงๆเลยก็คือว่า alert พนักงานลูกเรือให้ไปประจำการให้เตรียมการ ซึ่งณ stage นี้ลูกค้ายังไม่ต้องทำอะไร พอบอกว่า จี เอ กระตุ้นลูกค้าให้ลูกค้ามาที่ station ให้ลูกค้ามาที่ muster station ของเขา ยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นการสละเรือนะ <laughs> stage นี้คือการเตรียมความพร้อม พร้อมในที่นี้คือว่าทุกครั้งอ่ะ กัปตันจะเป็นคนกำหนดสถานการณ์ เป็นคนที่เรียกว่า analyze สถานการณ์ ประเมินว่ามันมีความเสี่ยงสูงแค่ไหน ถ้าเรียกลูกค้ามาแล้วแสดงว่าเอ้ย อีกหนึ่งชั่วโมง อีกสองชั่วโมงข้างหน้าไม่แน่ ถ้าควบคุมได้จบ ถ้าควบคุมไม่ได้เราต้องสละเรือ ซึ่งเขาจะต้องเขาเรียกว่าคำนวณเวลาล่วงหน้าด้วย เพราะในการที่จะอพยพคนประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน คนออกจากเรือได้เนี่ยอยู่ใช้เวลาอย่างน้อยนะเร็วสุดเลย สี่สิบห้า นาที แต่ส่วนใหญ่เตรียมไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนสามารถอพยพออกจากเรือได้ตามวิธีการนะ คือไม่เปียกใช้ life raft ใช้ life boat ไอการที่กระโดดเรือเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่ามันเป็นทางออกสุดท้ายที่จะทำกัน ส่วนใหญ่แล้วเรามี life boat กับ life raft เนี่ยเพียงพอแล้วก็มากเกินกว่าจำนวนของบุคคลบุคลากรทั้งหมดบนเรือ ซึ่งตรงนี้เขาคิดไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะฉะนั้น จี เอ ลูกค้ามารวมตัวกันอยู่ muster แล้ว บางครั้งมายืนมานั่งคอยอยู่ประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงหรือ สาม ชั่วโมง แต่ไม่มีการสละเรือ ฝ่ายที่ว่าจะ สู้กับไฟ damage control หรือ fire fighting หรือ ใครก็ช่าง เขาก็จะมีส่วนในการควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่าง แล้วกัปตันจะเป็นคนคอยตัดสินใจเอง ว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งตรงนี้ นี่แหละที่มีกัปตัน กัปตันไม่ได้ว่าขับเรืออย่างเดียวนะ กัปตันคือคน in charge first command ทั้งหมดเลย อันนี้คือ จี เอ นะ stage ที่ สอง มาดูสัญญาณที่ สาม กัน สัญญาณที่ สาม เราจะเรียกว่า man overboard ซึ่งไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้หญิง ผู้ชายพนักงานตกเรือ อาจจะโดยความตั้งใจหรืออาจจะอุบัติเหตุอะไรเราไม่รู้ เราจะเรียกสัญญาณนี้ว่า man overboard เขาจะกดสัญญาณ สาม ครั้งดังยาวๆติดกันอย่างนี้ เราเรียกว่า three long blast อ่ะลองฟังดู อ่ะ ทีเนี้ยลองนึกดูนะ มีคนตกน้ำแล้ว the bridge จะกดสัญญาณตัวนี้ three long blast เนี่ยเพื่อเตือนให้พนักงานแล้วก็ลูกค้าทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้เกิดเหตุ มีพนักงานมีลูกค้าตกน้ำโดยมีคนใดคนหนึ่งแหละที่เห็นเหตุการณ์โทรแจ้ง the bridge ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของพนักงานทุกคน จะต้องรู้จักเบอร์โทรของ The Bridge ซึ่งเบอร์ของ The Bridge จำง่ายมาก เรืออยู่ชั้น เก้า ก็จะเป็น เก้าพัน อยู่ชั้น สิบสอง ก็จะเป็น สิบสองพัน อยู่ชั้น สิบสี่ ก็จะเป็น สิบสี่พัน อยู่ชั้น สิบห้า ก็จะเป็น สิบห้าพัน พูดง่ายๆเขาจะทำเบอร์ให้จำง่ายที่สุด เออ ขึ้นไปเรือลำไหนก็ช่างนะ มันจะอยู่ใน Safety Card เรียบร้อยแล้วล่ะจำเบอร์ The Bridge ให้ได้นะ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยอ่า แล้วแต่หัวหน้านะว่าซีเรียสแค่ไหน แต่ถ้าจำเบอร์โทรหรือว่าบางคนไงขึ้นลูกเรือเก่านี่แหละทำงานมาหลายลำอะลำนี้อยู่ชั้น สิบ ลำนี้อยู่ชั้น สิบสอง ลำนี้อยู่ชั้น สิบสี่ บางทีสับสน เพราะฉะนั้นอยู่ขึ้นเรือลำไหนทำความคุ้นเคยกับ safety requirement ของเรือลำนั้นๆให้ได้อ่ะสัญญาณของเจ้า man overboard ก็ three long blast ซึ่งพอได้ยินเสร็จปุ๊บ ลูกเรือหรือลูกค้าจะต้องรู้ว่า step ต่อไปคือเรือจะลด speed ลง อันเนี้ยเขาให้ทุกคนเตรียมความพร้อม เรืออาจจะมีการจอดเบรกอย่างรวดเร็ว และทำการ turn คือว่ากลับเรือ ทีเนี้ยพอเรือวิ่งมาด้วย speed ที่พอสมควร พยายามจะจอดอย่างรวดเร็ว แล้วทำโค้งเพื่อกลับมาจุดที่มีการ report ว่ามีคนตกน้ำเนี่ย อะไรจะตามมารู้ไหม เรือจะเกิดการเอียงพอสมควร เพราะฉะนั้นพอได้ยิน three long blast ปุ๊บ ถ้าพนักงานที่มือโปรหน่อยเข้าใจหลักการว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะต้องเตรียมตัวแล้วว่าเฮ้ยต่อไปนี้เรือจะเอียงแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่อาจจะดูไม่ค่อยเอฟเฟกใครเยอะแยะเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเอฟเฟกคนที่อยู่บน Open Deck ที่มองเห็นว่าลูกค้าคนนั้นตกน้ำหรือใครคนนั้นตกน้ำซึ่งพนักงานทุกคนก็จะรับการฝึกอบรมว่าถ้าคุณเห็นลูกค้าตกน้ำหรือใครตกน้ำ man overboard เนี่ยคุณต้องทำยังไง คุณต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ทุกคนได้รับการฝึกสอนอบรมเพิ่มเติมแน่นอน แต่ที่แน่ๆคือหลังจากได้ยินเจ้า Three Long Blast ปุ๊บ step ต่อไปเรือจะลด speed แล้วพอลด speed มาจนถึงระดับหนึ่งที่ว่าปลอดภัยปุ๊บ กัปตันจะ turn จะเรียกว่ากลับเรืออย่างกระทันหันเลยแหละ เพื่อที่จะส่งเรือเล็กไปค้นหาหรือไปช่วยเหลือ ลูกค้าหรือพนักงานที่ตกน้ำตรงจุดที่ได้รับการ report แต่เชื่อไหมเรือกว่าจะหยุดได้ <laughs> ไม่ใช่แบบเหมือนรถแบบแตะเบรกแล้วหยุดแน่นอน เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่สามารถให้มันหยุดอยู่นิ่งได้ พอถึงระยะความเร็วที่ปลอดภัยแล้ว เขาต้องรีบ turn เรือขึ้นมาทันทีเลย เพราะฉะนั้นอันดับต่อไปคือ ถ้าใครอยู่กับอะไรที่เคลื่อนไหวได้ต้องระวังนะ อย่าไปยืนอยู่ใกล้ๆเช่นในห้องครัวที่มีรถ trolley หรือว่าของจานนู่นนี่นั่นอยู่ ต้องระวังตัวเองออกมาห่างอยู่ในบาร์อย่าไปยืนอยู่ใกล้ชั้นเหล้าหรืออะไรที่มันสามารถ movement ได้ ตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันนะ โอเคสาม signal ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า international signal แล้วก็เป็น safety signal บนเรือ เราต้องทำความเข้าใจคุ้นเคย โดยเฉพาะเจ้า signal ตัวแรก crew alert signal ตัวเนี้ยเชื่อไหมบางคนทำงานมา สาม ปี ห้า ปี พอมี ยู เอส Coast Guard ซึ่งเขาจะขึ้นมาตรวจเรือทุกๆปี ถามง่ายๆคำถามสั้นๆ ง่ายๆ What is crew alert signal ได้ยินมาทุกๆ สอง อาทิตย์ ซ้อมกันมาทุกๆ สอง อาทิตย์ แต่ตอบไม่ได้ ไม่ใช่เพราะความไม่รู้นะ เพราะความไม่มั่นใจ ความประมาทตื่นเต้น เพราะฉะนั้นฟังแล้วทบทวนขึ้นเรือไปไปฟังซ้ำอีกครั้งนึงอ๋อ เราจะ get ขึ้นมาทันทีเลย โอเคนะสาม signal นี้ยังไงก็อยากให้ทำความเข้าใจทำความคุ้นเคย แล้วเรารู้จักมันมากกว่าคนอื่นที่ไปพร้อมกันกับเราจะดีกว่าไหมเราฟังเวอร์ชันภาษาไทยไป พอเราไปฟังเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบเต็มรูปแบบเออเราอาจจะ get ได้ดีกว่าที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขึ้นไป เฮ้ย พูดอะไรวะ วันนั้นฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอาใจช่วยน้องใหม่ทุกคนครับผม ยังไงก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเรือสำราญ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานหรือ trick หรือเคล็ดลับต่างๆ มานำเสนออย่างต่อเนื่อง โอเค แล้วเจอกัน สวัสดีครับ